สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเดินชมทะเลอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ไกลจากบ้าน เอ่อ ตรงนี้เขาเรียกว่าเคิร์กแลนด์อะนะคะ ชื่อก็ เอ่อ ฮวน Juanita Beach <laughs> อ่านยากสักหน่อยนึง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆอะนะคะ ก็ขับรถจากบ้านมาก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีเอง แต่ที่ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมานะ แต่ว่าก็สวยอะค่ะ สวย สวยมาก ก็ไม่ค่อยไกลจากบ้าน ก็สะดวกสบายอะ โอ้โห นี่วันจันทร์รถก็มาเยอะเหมือนกันนะ แต่ แต่ตรงเนี้ยสวย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินพาไปดู พาไปชมเรื่อยๆอะนะคะ ก็เมื่อเช้าก็หนาวนะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาหกโมงกว่า ก็อุณหภูมิก็ประมาณอยู่ที่หกองศาเซลเซียส ก็เย็นนะคะ เย็น คือ คือตอนนี้กลางคืนต้องเปิดฮีเตอร์แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คนเยอะเราต้องใส่หน้ากากหน่อย มีที่นั่งเล่น เอ่อ มาปิกนิกอะไรกัน โอ้ ก็จัดถือว่าสวยอะนะคะ ไว้เปียกไหมเนี่ย เออ ไม่มีตะไคร่น้ำด้วย โอ้ น้ำน่าเล่นมากอะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเล่นแล้ว เย็น
หน้าร้อนนี่คงเล่นกันเต็ม
โอ้ แน่นอน น้ำใสมาก ดูบ้านเมืองเขาแบบ สวยงามมากเลย โอ้ตรงนี้นี่สวยนะเนี่ย ที่เขาทำสะพานให้เดินแบบว่า ไอ้เนี่ยเขา ออกออกมาทางกลางๆทะเลหน่อย ดูสิน้ำใสมาก น้ำใสมาก โอ้โห แบบใสแนวเลย เนี่ยบ้านอยู่บนเขาอะนะคะ ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะแบบถ้าอยู่ริมน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเขาจะปลูกบ้านเอ่อ เอ่อบนเขากันอะนะคะ บ้านแถวเนี้ยแพงมาก ยิ่งอยู่ใกล้น้ำยิ่งแบบแพง แพงมากๆเลยนะคะ น้ำที่เนี่ยใสมาก มีเป็ดมีเป็ดหนึ่งตัว มาดูตะไคร่น้ำ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเดินไป อ่า ไปรอบๆนะคะแต่เขาก็ทำไอเนี่ยทำสะพานมา มาไกลเหมือนกันนะ ก็สวยดีอ่ะ มีเรือเฟอร์รี่ ไม่รู้ข้ามมาจากทางไหน น้ำใสมาก น้ำใสมาก อ๋อแสดงว่าไอ้เขากั้นตรงนั้นนะเขาให้แค่เล่นแค่ตรงนั้นน่ะดิ
เล่นทางนั้นก็ได้เล่นทางนี้ก็ได้
ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ลองลงแล้ว
<chuckles> ไม่เอา <laughs> ไม่น่าลอง <chuckles> น้ำเย็นอย่างกับตู้เย็นเลยมั้งเนี่ย
ต้องมาดูตอน summer summer
โอ้โห summer นี่สงสัยคนเต็มเลยอะ
Так как дети не вакцинированы.
วันนี้วันที่หนึ่งกันยาสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ น่ารักอะ มีอยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยว ตะไคร่น้ำเยอะมาก ทางโน้นก็เยอะ ทางนี้ก็เยอะ มีสะพานให้เดินแบบเออ เดินชมนกชมไม้ชมน้ำ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เมื่อวานไม่ค่อยมีแดดก็หนาวๆนะ แต่วันนี้มีแดดก็เย็นนะ ก็โอเค หมดหน้าร้อนแล้ว หน้าร้อนที่นี่แป๊บเดียว บ้านฝั่งโน้นสวยจริงๆ โอ้ตะไคร่น้ำตรงนี้เยอะมาก อู้ลึก ลึกมากแล้วเนี่ย เดินมา เดินมาจะรอบแล้ว มีคนก็เดินผ่านไปผ่านมาก็เยอะเหมือนกัน นี่วันธรรมดานะเนี่ย เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องไปไหนเลยคนเยอะ จะไปไหนทีต้องไปวันธรรมดาตอนนี้ คนก็โอเคหน่อย โอ้ย ลมเย็นหนาวเลย นี่แค่ต้นเดือนกันยานะเนี่ย รู้สึกปีนี้หนาวเร็วมาก เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น อ่า หน้าที่ใบไม้เปลี่ยนสีอะนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ก็จะมีสีน้ำตาล สีส้ม สีแดง สีชมพู เขาเรียกว่าใบ ใบเมเปิ้ลอะนะคะ มีคอนโดอพาร์ตเมนต์ริมน้ำ น่าจะแพงอยู่นะเนี่ย
ก็เนี่ยลงเช้า
น่าจะแบบ
โทร ไปหาเขาอีกรอบ
โอ้ย เกือบสามพันนู่นละมั้งเนี่ย
เพราะว่า เอ่อ จะใช้เวลานานเท่าไหร่
ปะอ่า ค่าเช่าบ้านหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรที่เนี่ย
เดี๋ยวรอลุง รอ วันวันนี้หรือพรุ่งนี้วันศุกร์เดี๋ยวรอเขาตอบ
ตอนนี้แพงนะ ราคาบ้านก็แพงด้วย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะจองตั๋ว
โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็พามาชม อ่า ทะเลแถวเคิร์กแลนด์ที่นี่นะคะ ก็บรรยากาศที่นี่ก็สวยนะ แปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง วันนี้แดดดีด้วย ก็เลยแบบ ปกติก็จะไปไหนก็จะไปวันจันทร์ แต่ว่า เมื่อวันจันทร์กับวันอังคารไม่มีแดดนะคะ วันนี้มีแดดสวยก็เลย มาที่นี่ ก็เห็นใน Google แล้วบอกเออ เขามีสะพานแบบมาเดินแบบนี้ก็สวยอะนะคะ มาเสาร์อาทิตย์ไม่ไหว ก็เลยต้องมาวันนี้ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวกู
<laughs> โอเค ก็เดิน เดินมาเรื่อยๆไม่ต้องห่างมากก็ได้ เพราะว่ามันกล้องอันเนี้ยมันถ่ายไกลไง โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาเดินทะเล อ่า แถวเคิร์กแลนด์นะคะ ก็ ก็จัดอันดับว่าสวยงามมาก เดิน เดินมา ไม่เอาดีกว่า